กฎข้อที่ 3 วิธีการนำกฎแห่งกรรมหรือเหตุและผลไปใช้ในชีวิต ฉันจะนำกฎแห่งกรรมไปใช้ให้บังเกิดผล โดยการให้คำมั่นว่าจะทำตามขั้นตอนเหล่านี้อย่างเคร่งครัด 1. วันนี้ฉันจะเฝ้าดูการตัดสินใจเลือกที่ฉันจะกระทำในแต่ละขณะ และในการเฝ้าดูการตัดสินใจเลือกเหล่านั้น ฉันจะนำมันเข้าสู่สภาวะการเลือกอย่างมีสติ ฉันจะตระหนักรู้ว่าหนทางที่ดีที่สุดเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับทุกช่วงเวลาแห่งอนาคต คือการมีสติรู้ตัวอย่างสมบูรณ์ในปัจจุบันขณะ 2. เมื่อใดก็ตามที่ฉันตัดสินใจเลือก ฉันจะถามตัวเองด้วยสองคำถามที่ว่า อะไรคือเหตุผลที่ตามมาของทางเลือกที่ฉันกำลังตัดสินใจเลือกนี้ และทางเลือกนี้จะนำมาซึ่งความพึงพอใจและความสุขให้กับฉัน และใครก็ตามที่ได้รับผลจากทางเลือกนี้หรือไม่ 3. ฉันจะถามขอการชี้นำจากหัวใจของฉัน และฉันจะถูกชี้นำด้วยการมีความรู้สึกอบอุ่นใจ หรือความรู้สึกไม่อบอุ่นใจ หากทางเลือกนั้นทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นใจ ฉันจะมุ่งเดินหน้าต่อไปอย่างสุดหัวใจ แต่ถ้าหากทางเลือกนั้นทำให้ฉันรู้สึกไม่อบอุ่นใจ ฉันจะหยุดและพิจารณาถึงผลที่ตามมาของการกระทำของฉันด้วยญาณทัศนะภายในและด้วยการชี้นำจากหัวใจนี้ จะทำให้ฉันเป็นผู้ที่มีความสามารถในการตัดสินใจเลือกได้อย่างถูกต้องโดยธรรมชาติเพื่อตัวฉันเองและคนรอบๆข้างตัวฉัน